มันจะเข้าใจก็ตามไป
ครับมื้อนี้ก็ จะพามาเบิ่งนะครับ ไอ้สิบสองราศีนะครับ แต่ละปีนี่ไผจะตกปีใดแน่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ
อย่าโหว่าชีวิตคนมันสิราบรื่นหรือจังไดก็ว่าไป
อืม ตามนั้นนะครับ นับหนึ่งหนึ่ง
ผู้หญิงเวียนใด
นับหนึ่งนี่เด้นับหนึ่งที่เจดีเท่าอายุตัวเอง หญิงวนซ้าย ชายวนขวานะครับ เออ ตามนี้นะครับ เจดีหม่องนี้นะครับ ตามอายุนะครับ ถ้าผู้หญิงก็นับไปทางซ้ายนะครับ นี่หนึ่งนะครับถือว่า
ใส่เจ้าของ
สิบขวบนะครับ นับหนีไปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อาจจะตกหม่องนี้นะครับ
หลวงก็ดี
เรือหลวงนะครับก็
เลื่อนหลวง
ถือว่าสิบขวบนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ นี่ดี ก็ สามารถถ่าย ดวงชะตานะครับ ผู้เอ ถ่ายว่ารับราชการได้เลื่อนยศนะครับทำงานใหม่ อะไรใหม่ๆ หรือจะ แต่งงานให้ แต่งในปีนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียด
เป็นราชการก็จะเรียกเลื่อนยศ เป็นตำแหน่ง
หันปีไผปีบดีก็มีนะครับเดี๋ยวแต่ ไผจะตกปีใดนะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนี้นะครับ
ใช่ก็เลื่อนทั้งปี
ผู้ชายก็เวียนเวียนทางเจดีนะครับ เจดีนับหนึ่งไปทางขวานะครับ
ชัดเงิน
ก็มีเจดีชัดเงิน ปีข้อขาดนะครับ เรือหลวง ปีประสาทนะครับ อาจจะเป็นบ่าว่าจักปีประสาทหรือหรือแนวใด
ทุกปราสาทบ่ดีเนี่ยเนาะปราสาท
พ่อพาม บ่บ่
ปราสาทเบิด
เลื่อนหลวงปราสาทปราสาทดัดบ่แล้วปราสาทราชวัง
นึกว่าเป็นนึกว่าเป็นประสาท บ่ดีเลยคนเป็นประสาท
มันก็ดีตัวนี่
<laughs> ราหูนะครับ
เลื่อนหลวงปราสาทราชวังหน้าหูบ่ค่อยดีนี่สัตว์เงินสัตว์ทองนี่ดี
ชัด ทอง เทวดาขี้เต่า
ที่ว่าที่เต้ากับปานกลาง ไม่หนีบข้อนี่บ่ดีบัดนี้
อันนี้
ตกทุกข์ได้ยากถึงขนาดเลือดตกยางออกบัดนี้เฮ็ดหยังบ่มาค่าบ่ขึ้นในปีนี้ก็ต้องแก้ แก้หาหมอสูตรหมอหยังหรือว่าไปตอกรักปีรักเดือนอยู่ในวัดได้ว่าหรือว่าจังไดก็แล้วแต่ได้เบิดทุกอย่างมาแต่เฮาแก้ได้
อืม นี่ละบัดนี้พ่อหมอเด้อบัดนี้
อืม ทุกพหมอกับปานกลางคือกัน
แม่มด
แม่มดกับปานกลาง
พญานาค
พระนาคกับปานกลาง
ราช
ตัวนี้เจดีนี่ดีที่สุดคือกันนี่เจดีมันตรงกันกับกับสัตว์เงินนี่
พญานาคก็มี เกี่ยวกับปากกับเสียงนะครับ ผมก็เคยอ่านมาอยู่แม่นบ่มันตกหม้องใดวะ เด้
นาคราช
นาคราชดีปานกลาง จะได้ลาภนะครับ บริวารหรือผู้ใหญ่ให้ระวังระวังคำพูดและอารมณ์ตนเองในปี นี้จะมีเรื่องเพราะปากนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับไผตกปีใดแน่นะครับ
อธิบาย อธิบายตามขั้นตอนมันจะเรียกมันไปครับเราก็จะเบิ่ง
ขั้นตอน ก็ตามนี้นะครับ ขั้นตอนก็ สิบสองราศีนะครับ แต่ละปี ปีนี้คนอายุเอ่อ จักขวบ